พร้อมยังคะพร้อมแล้วพร้อมแล้วมั่นใจแค่ไหน หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันแรกจะได้คิตตี้สีชมพูนี้เอา ไม่อยากได้เอาให้เลือกดีกว่าใช่ไหมใครออกมาคนแรกคนสุดท้ายก็จะได้ของสุดท้ายใช่ คำแรก
ดีไม่รู้อะไร
รักที่ คำแรก คำนี้ค่ะ พระเกศ พระเกศา ยกยกยกมือคนแรก เออเดี๋ยวเราไปดีกว่า ลูกไม่ที่จะหา คำนี้ค่ะ ยกมือเลยยกมือคนแรกใช่ไหมคะออกไปเขียนเลยค่ะเขียนให้ถูกด้วยนะ ใครเร็วคนนั้นจะได้ ใครเร็วใครดีใครได้ ป้าต้องถูกไหมเพื่อนถูกถูกต้องค่ะเลือกไปเลยมีแต่ที่มีสมุดด้วย อ้าว คำต่อไป
ไอ้บ้า
ปากค่ะ น้องคนสุดท้าย เร็วกว่าเร็วแล้วนะคะ ล้อเลยตั้ง ตั้งเลยค่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเลยตั้งเลยตั้งค่ะ เอาคนต่อไป หน้าผากค่ะเอาคนนี้ ตามให้เด็กๆเลยนะคะ
หน้าผาก
หน้าตา
มาแล้ว
อะไร
มืออะไรมือช่วยเลยนะเกินไปยัง
ถูกต้องถูกไหมคะ
มา
ต้องเอาอะไรไป
ตกไป
คำต่อไป จมูกค่ะ คนไหนวะ คนนี้ค่ะ โรทานาร่า ถูกต้องค่ะ ไปเลยไม่มีใครเอาสมุดมากเหรอมีสามเล่ม อยากได้คิตตี้เหรอ คิตตี้เปล่าวะ
ไม่อะลอยไปเยอะ
คำต่อไป โอ้ ไอ้เหี้ยเกลียดเลยมันสีเหี้ย มีสองคำมีสองคำ
เอาไปได้กี่สี่แล้วไปหกได้กี่สี่
มีแค่นี้แล้วมีแค่นี้แล้ว แล้วก็นี่
เออ อันนี้เป็นคนต้น
ต่อเลยนะ
อยากเลย
เตรียมตัว ตัวเข่า
แล้วเร็วเลย
ตอบได้เนี่ยยกมือเลยเอาเลยเลยวันหน้าทำไปเลย มีสองนิ้ว
แล้วที่
เอาคำยากๆเลยดีกว่าที่เขียนไม่ได้อะ ง่ายทั้งนั้นเลยเนาะ ง่ายไหมอ่ะง่ายไหม ง่ายเหรอ
ที่เดี๋ยวกันนะ ปวดเลย
ราชานุ แต่ว่าอะไร ถูกต้องค่ะเอากิฟฟี่ไหม เอาอะไร
เล่น
เอาอันไหนอ่ะ
เจ็บเลย
เอาอันไหนอ่ะ ลงสิเอาคำต่อไปนะ โอ้ค่ะน้องคนนี้อะไรวะได้ยังเมื่อกี้แล้วได้แล้วเสียสลาย
อะไร อะไร
เอาเอาใหม่
ยังมีไม่
ได้ปะ
ไม่ยังเลย
เอา เอาอะไรดีวะ เท้า
ได้บา
ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายแล้ว
นาที
นี่เหรอทำทุกที่ ชิ้นสุดท้ายท้อง หน้าท้อง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อไม่มีใครเอามันเหรอ
ไปได้เลยว่าคุณ อ๋อไม่เอา
หน้าท้อง อ้าว
ถ้าเรา
แขน อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับ
แขน โอ้บ้าที่ทีวีนะ เมื่อกี้ยังไม่สอนใช่ไหม
ใช่ อย่าลืม
เอา ฟังค่ะ
ไม่ได้ยัง
คำสุดท้ายได้แล้วคนอื่นล่ะมีอยู่คนละเอาเปลี่ยนคำดีกว่าไม่ได้นะ
โอ้ลืม
คิ้วค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ได้ไง ไอ้ด้วยที่เห็นนี่โอแล้ว
มีให้ดูด้วยเห็นไหมแจกกันง่ายๆนี่ ง่ายมากที่จริงพี่น่าจะลบเนาะ
เออ
เราก็ไม่ออกมาเลยถ้าพี่ลบ
ที่อยู่ผู้เลย เป็นเบลสุดท้าย
ถูกต้องค่ะรับไปเลยสมุดเล่มสุดท้าย
ซ้าย
ค่ะ วันนี้ ก็ ได้อะไรบ้าง จากที่พี่สอนเนี่ย
ได้หนึ่งเหรอ
ได้ได้ได้ความรู้ได้อะไรอีก ได้อะไรอีกนอกจากดินสอกับความรู้แล้ว ได้สมุดด้วยใช่ไหม ได้ปากกาด้วย ไม่ได้เหรอปากกา
ได้
อ๋อวันนี้น่าจะเที่ยวกลับนะถ้าบอกไม่ได้อ่ะ ค่ะวันนี้นะคะ จากจากที่เราได้แสดงทำกิจกรรมร่วมกันเราก็ได้ทั้งความรู้ ความเพลิดเพลินความสนุกแล้วก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆที่จะ เอ่อเรียนของวันนี้วันนี้ ที่ก็ จบการสอนเพียงแค่นี้นะคะหวังว่าโอกาสหน้าเราก็คงได้เจอกันอีกที่จะนำสาระดีๆทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกมามอบให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครูครับ